เคยมีข้อสงสัยไหมครับว่า Attribution Setting ที่มันอยู่ด้านล่างสุดของ Ad Set เนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาไขข้อสงสัยพร้อมกับยกตัวอย่างให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันเป็นปัญหาของคนที่ยิง ad แบบ conversion ส่วนใหญ่ที่จะแบบสงสัยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้าง ad แบบ conversion แล้วก็อธิบายไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้เลือกที่ conversion แล้วกด continue ได้เลยนะครับ ในส่วนของ attribution setting ที่ผมบอกไปนะครับ มันจะอยู่ที่หน้า ad set ให้กดมาที่ ad set ได้เลยครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนมาด้านล่าง อ่าเราจะเห็นใช่ไหมครับว่ามันจะมีให้เรากด show more option เราก็กดได้เลย นี่ครับ ตัวปัญหามันอยู่ตรงนี้ เราลองกดที่ edit นะครับ ทีนี้เนี่ยความหมายของแต่ละ choice นะครับมันหมายความว่าอะไรบ้าง after clicking ad หมายความว่าหลังจากที่คลิกที่ ad ของเราแล้วนะครับ one day click หมายความว่าเมื่อมีลูกค้าของเรานะครับเขาเห็น ad ของเราแล้วเขากดที่ ad ของเราเนี่ยเขาคลิกที่ ad ของเรานะครับ ภายใน หนึ่ง วันนั้นเลยเนี่ยลูกค้าจำเป็นที่จะต้องทำ action อะไรบางอย่างเพื่อให้มันเกิด result อ่าโอเค อาจจะงงใช่ไหมครับ ให้เราเลือกให้เราเลือกเข้าไปด้านบนก่อน ตรงส่วน conversion event นี้นะครับ สมมติว่าผมกดเป็นที่ purchase ใช่ไหมครับ อ่าเท่ากับว่าผมเนี่ยอยากจะให้ result ของผมคือ purchase คือลูกค้าซื้อ นี่คือ result ที่ผมต้องการ พอมาเชื่อมกับด้านล่างนี้นะครับ หมายความว่า one day click ลูกค้าเนี่ยเขาคลิก ad เราแล้วภายใน หนึ่ง วันอาจจะเป็นแบบเขาคลิก ad เราตอนเช้า แล้วเขาอาจจะแบบเฮ้ยไปทำนู่นทำนี่ไม่ว่าง แล้วตอนเย็นเขาค่อยมากดสั่งซื้อ อันเนี้ยจะบวก result เพิ่ม หนึ่ง อันก็คือมีคนซื้อ หนึ่ง คน แต่ในอีกกรณีหนึ่งที่จะไม่นับใช่ไหมครับ สมมติว่าเขาเห็น ad ผมวันจันทร์ แล้วก็เฮ้ยยุ่งยากแบบไม่ไม่ว่างเลยอะไรเงี้ย แล้วเขาดันไปซื้อวันอังคารเนี่ย result เนี่ยจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่ามันเกินเงื่อนไข one day click เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้พอเห็นภาพไหมครับ พอเราดูแล้วว่าเฮ้ย one day รู้สึกว่ามันน้อยไปว่ะ แบบบางทีสินค้าของเราเนี่ยมันต้องใช้เวลาหลายวันกว่าเขาจะกดซื้อเขาคลิก ad เราเนี่ยเขาดูนู่นดูนี่กว่าเขาจะซื้อเนี่ยมันก็อาจจะหลายวัน เราให้ให้เรามากดเลือกที่ seven day click ครับ สมมติว่าลูกค้าเนี่ยเขาเห็น ad เราวันจันทร์ใช่ไหมครับเขาเขาคลิก ad แต่ยังไม่กดซื้อ เขาเนี่ยคิดไม่นอนคิดนู่นนี่นั่นไปปรึกษาเพื่อนนะครับ เขาอาจจะมาซื้ออีกทีเนี่ยวันพฤหัส มันยังอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ของ seven day อยู่ เท่ากับว่าเขาซื้อวันพฤหัสเนี่ย result ของเราก็จะยังขึ้นอยู่นะครับ นี่แหละครับก็คือความหมายของ after clicking ad one day กับ seven day นะฮะ ทีนี้ในส่วนด้านล่าง after clicking or viewing ad นะฮะ หมายความว่าไม่ต้องคลิกก็ได้ ทีนี้นะครับมันจะเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นมากขึ้น หมายความว่าอันแรกคือลูกค้าเนี่ยเขาจะคลิกหรือเขาจะดูก็ได้ ดูอย่างเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องกดคลิก ภายในหนึ่งวันเนี่ยถ้าเขามาซื้อเท่ากับว่าบวก result หนึ่งแต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเขาดูหรือว่าเขาคลิกวันจันทร์แต่ว่าวันอังคารเนี่ยค่อยกดซื้อก็คือจะไม่นับ ทีนี้นะครับ seven day click or one day view หมายความว่าถ้าลูกค้าเขาคลิกที่โฆษณาเราภายใน เจ็ด วันเนี่ย ถ้าเขาทำ action อะไรบางอย่าง ให้มันเกิด result ก็คือ purchase เนี่ย มันก็จะบวก หนึ่ง แต่ถ้าเป็น one day view ก็คือว่าถ้าไม่คลิกเลย แต่ดูอย่างเดียวนะ เขาจะให้แค่วันเดียวเท่านั้น พอเห็นภาพไหมครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของความหมายว่าไอตัว attribution setting ของเราเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรนะครับ แล้วก็จริงๆแหละผมคิดว่ามันน่าจะไขข้อสงสัยของใครหลายๆคนว่า เฮ้ยทำไมแบบวันนี้เนี่ย ตัว result ใน ad report ของเราเนี่ยมันเป็นค่าหนึ่ง แต่ทำไมพอผ่านไปนะครับ วันต่อมาเนี่ยกลับมาดูอีกปุ๊บมันมีเด้งเลขเด้งขึ้น เนี่ยมันก็เกิดจากการที่เราตั้ง attribution setting แบบนี้เนี่ยแหละครับ บางทีเนี่ยลูกค้าของเรานะครับเขาอาจจะเห็น ad เรามานานมากแล้ว แต่ว่าเขาอาจจะเพิ่งมาทำ action อะไรบางอย่างให้มันเกิด result วันอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นเรื่องปกติที่ report ของเราเนี่ยมันอาจจะมีการอัปเดตมากขึ้นได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนเลยนะครับในการที่จะตั้งตัว ad set เนี่ยให้มัน ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถ้ามีข้อสงสัยในส่วนไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้ทั้งหมดเลยนะครับ สวัสดีครับ